สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปลูกบอนนะคะ ส่วนผสมก็มี เพอร์ไลท์นะคะ เวอร์มิคูไลท์ มะพร้าวสับละเอียดนะคะ ดินใบก้ามปู อะไรอีก
หินเลย02
หินภูเขาไฟเบอร์ 02 ค่ะ เราจะปลูกหน้ากากฟาโรห์นะคะ เอาหน้ามาโชว์หน่อยสิ นี่ค่ะ ฟาโรห์ หน้ากากฟาโรห์ค่ะ สวยไหมคะ สวยมากเลย
โอ้ลากเดินแล้ว โอ้ลากเดินแล้ว
รากเดินแล้วค่ะ รากเยอะมากเลยนะคะ เราก็จะปลูกลงไปเลยนะคะ วิธีการปลูกนะคะ เปลี่ยนกระถางให้น้องค่ะ เราเปลี่ยนกระถางให้น้องนะคะ ปรับไซส์กระถางให้ใหญ่ขึ้นค่ะ ส่วนผสมที่เราเอามาปลูกนี่ก็คือมีสารอาหารให้กับไม้นะคะ มีหินภูเขาไฟ เวอร์มิคูไลท์ เพอร์ไลท์นะคะ มีสารอาหารอย่างดีเลยนะคะ ให้กับไม้ไม่ว่าจะเป็นไม้ใบหรือแคคตัสนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ สูตรละลายช้าเป็นปุ๋ยเย็นนะคะ ไม่อันตรายกับไม้เรานะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ ดูหน้าน้องก่อน